ผมจะไปจกสายไฟแล้วขอคำอวยพรหน่อยขอก็ขอให้รอดนะ
ถ้าไม่รอดจะป้าไปจ่ายให้ครั้งหนึ่ง
มันอันมันอันตรายกูว่าเลย
เออเดี๋ยว
อะไรเนี่ยพี่ช้า
ลาก่อนเพื่อน เราไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ โอเคโอเคคุณตำรวจ ก็เข้ามาอยู่คุยเล่นกับผมก่อนก็ได้นะผมเหงาเนี่ย ยังไม่ได้ไปทำหน้าที่ใช่ไหมล่ะก็มาอยู่คุยกับผมอุ๊ยอุ๊ย <laughs> คุณตำรวจแจ้งเลย <laughs> อ่าแล้วรอบนี้จะเป็นรอบแก้ตัวรอบนี้จะเป็นรอบฉัน ขโมยสายไฟเองนะรอบนี้โอ๊ย ไปไปไปโรงพยาบาลเลยกูพูดจริงๆโรงพยาบาล ไปเลยโรงพยาบาลเลย แล้วมาจอดอะไรแล้ว
กูล็อกรถมึงลงลงแล้ว
แล้วมาจอดอะไรตรงนี้
เอ้าทำไมก็ที่ที่จอดรถ
ขยับเข้าไปอีกได้ป่ะมันมันไม่ตรงเลย
เออกูขี่รถเล่นนะรอมึงดีเติมน้ำมันรอเติมน้ำมัน
ป้า ผมจะไปจกสายไฟแล้วขอคำอวยพรหน่อย
ได้เลย นะโม เพียงต้องรอด
ขอก็ขอให้รอดนะก็ขอให้รอดจากโอนิจังอะผมว่าโอนิจังน่าจะไล่ผมอะ ใช่ไหมล่ะ
ป้าว่าป้าว่ารอด
โอเคครับรอดก็คือรอดนะ
ถ้าไม่รอดจะป้าไปจ่ายให้ครั้งหนึ่ง
ได้ครับผมได้ครับ
โอเค
อันดับแรกนะเราต้องปลอมตัววะ หรือหน้ากากใช่ไหมแล้วเราจะปลอมตัวในการที่เราต้องปลอมตัวคือเราต้องถอดเสื้อให้หมด
เออ ฉันจะเอาหน้ากากวูคองนะสิ ไหนหน้ากากวูคองอ่ะโอเคเจอแล้วหน้ากากวูคองแล้วฉันต้องถอดเสื้อด้วยใช่ไหมแต่รถมันก็ยังเหมือนเดิมนะฉันว่ามันก็ไม่น่าจะ เปลี่ยนไปหรือยังไงเลยนี่คุณตำรวจก็จำได้สิ
ฉันเราสามารถเอารถไปเก็บได้ไง
อ๋อ
เอารถไปซ่อนแล้วเราเดินออกมาได้ไง
อ๋ออ๋อ
ละเราคือแก๊งใจเกเรไงล่ะฮ่าฮ่า
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แก๊งใจเกเรไหม
สายไฟใช่ไหม มันตรงไหนอ่ะ
เนี่ยข้าง
มันขโมยยังไงวะเนี่ยไม่เคยขโมยเลยอ่ะ
ๆนายลองใช้ดูมันเป็น
อ่า
challenge ให้นายเล่นนะ
โอเค
กด E ให้ตรงนะให้ตรงกับ จุดที่มันให้มา ได้ไหม
โอเค เตรียมเตรียมเลย
ได้เหรอ
ได้ได้ได้เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลยขึ้นรถเลย
ได้หรือไม่
ได้สิ ได้สิโหลได้ยินไหมเนี่ยได้ยินนี่ไหม
กดกดกด N พูดกด N พูด
ได้ยินไหมโหล
ได้ยินได้ยิน
นั่นแหละใช่ฉันได้เดี๋ยวไปเตรียมตัวเลย ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ได้เลยได้ได้
เฮ้ยทำไมมันอ๋อโอเค ไปเลยฉันว่าตอนนี้ต้องรีบหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะ
ต้องย้ายที่
คือ ใช่คือฉันอยากอยู่นานๆอ่ะคือรอบที่แล้วมันมันสั้นเกินอ่ะ ขอลอง test test การปลอมเสียงก่อนเผื่อแบบตำรวจแบบจับเราได้อะไรเงี้ยเฮ้ยโหล
เอาว่าไง
ฮะ
ไอ้นาลิงไอ้นาลิง
โอเคโอเคว่าไงหน้ามาปัก เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก
ได้เลยได้เลยแต่เสียงนายแหบอะคอนทูหน่อยเปล่า
อะไรนะ
คอนทูหน่อยเปล่าเสียงแหบหน้านายอะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียงปกติอยู่แล้วปกติอยู่แล้ว
เฮ้ยมิกกี้เมาส์อ่ะเนี่ย
โอ้ใช่แล้วฉันคือมิกกี้มิกกี้เมาส์
ว่าแล้ว
เฮ้ย
เสียงคุ้นๆ
เฮ้ยขายไปวะ
ไอ้ตุ๋ยทำอะไรตุ๋ย
โอ้ผมชื่อตุ้ย
เออตุ้ยตุ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะ
ตุ้ยไม่ถูกกับคนใส่เสื้อเหลือง
อ๋อเสื้อแดงก่อนนะ
ตุยก็ตุยตุยตุยก็เปิดได้เลยนะตุยตุยเปิด
แดงไง
เอาตุยเปิดดิตุยเปิดเลยเอาเอา
เปิดเปิดเปิดเลยมะ
ทองแดงใช่ปะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเออดูอยู่เออ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เออ เออ
ก็เห็นเขาใส่
อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะ
ไง มาดิมาดิมันวิ่งหนีไปแล้ว
เออไม่ต้องอย่างนั้นนะใช่ไม่ต้องอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละตุ๋ยทำตุ้ยเออตุ๋ยหรือตุ้ยวะตุ๋ยเออ
เออตุยตุยตุย
เหิมเลย
เออตุยมีพลังเลยอะ
อะไรนะครับ
ตุยมีพลังเลยใช่ไหม
โอ้ตุ้ยเก่งเก่งไหม
เออตุยเก่งมากใช่ตุยสุดยอดมากเลยเมื่อกี้
เก่งเก่งเก่งมาก
อยากกอดอกเท่ๆทำไง
อ๋อ
กอดอกไอ้เท่อะหาเอาหาเอา
เอา
เอ้า
ไม่รู้เหมือนกันไงไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ไปไหนกันครับ
เออเดี๋ยวทำงานแถวเนี้ยเออตุ้ยตุ้ยทำอะไรอะตรงเนี้ยทำอะไร
อ๋อจะไป ทำงาน
พี่โคตรเท่เลยตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวตุ้ยตุ้ยเจอพ่อแม่ยัง
ตุ้ยยังหาพ่อหาแม่อยู่เลยเมื่อกี้ก็นึกว่าเป็น
พ่อแม่พ่อแม่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวให้เพื่อนช่วย
พ่อพ่อชื่อต่อยแม่ชื่อติ๋ม
อ่ะ
จะต่อยกับติ๋มโอเคเดี๋ยว
โอเคโอเค
ชื่อตุ้ยไง
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวข้าไป
ครับ
โอเคครับ
ทำงานกันเจอกันเจอกันนั่นแหละไม่มีใครเหมาะเจาะเท่าที่นี่แล้ว
อ่า งานเตรียมตัวนะ
ฉันจะขี่ไปรอฝั่งนึงนะ
รอทำไมอ่ะ
วิ่งไปละ
เฮ้ยฉันจะวิ่งไปตรงไหนอ่ะอ๋อวิ่ง
นั่นน่ะ
จากทางเนี้ยนั่นแหละ
นั่นน่ะ เออฉันจะลองนั้น
โอเคโอเคอ่ะเตรียมตัวเลย
เพื่อไม่แบบว่ารถฉันมันสะดุดตากันไปไง
เฮ้ยโอ้ผมพลาดอีกแล้ว อ่ะเรียบร้อยไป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 รอที่รถเลยไปรอที่รถไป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  นำนำ
เดี๋ยวฉันจะพาพานายไปหลบแล้วกัน
ได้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  เฮ้ย มันแบบ มันต้องมาจุดเดิมนะถ้าไม่มาจุดเดิมนี่คือมันไม่ได้จริงๆอ่ะเฮ้ยโอ้โหมันเป็นช่องเลยว่ะ
ได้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 
<laughs> เออมันเป็นที่จอดรถโดยเฉพาะ
แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงรถตำรวจเลยนะไซเรนไม่ยินเลย
ใช่ ตำรวจ ในเมืองก็ตอนนี้มีอยู่ห้านายนะ
หวังว่าตำรวจจะไม่เห็นฉันนะ
ไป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  กลับกลับกระลาดแบบสบายสบาย
โอเคเองอยู่เองหน้าโมน่ะโมน่ะ
ตมเท่าไหร่นะ อ๋อโอเคครับ
ไหน
อ่าคุณเอาคดีไหม
ไหนไหนโมจังอะ
นี่
ไหนไหนเฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย
ดูขลาดทำไม
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยมึงเห็นกูไหมเฮ้ย
ไม่เห็นอะ
เอาเอายืมเอารถมายืมขับหน่อยดิ
มามามา
เอาดิ
โอ้ว่ากูจะยืมขับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้โมมาช่วยล่อหน่อยได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
สายไฟเนี่ย
เอาจริงอะ
ดูลาดราวก่อนอย่าเพิ่งจกนะ
อ้นเอายัง
จะวิ่งไปหาอ้นใช่ปะ
นะเออจะวิ่งไปหาอ้นแต่โมก็ขับรถเล่นแถวนี้ก่อนนะ
กูขี่อยู่แถวนี้นะแล้วมึงก็มาปุ๊บมึงก็บอกนะกูไปเจอที่จุดนัดพบ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเลยโมอยู่ห่างๆหน่อยนะเดี๋ยวมัน
เอาแล้ว
โดนรวบไปด้วย
โอเคนี่เติมน้ำมันทำท่าเติมน้ำมันอยู่
อยู่ในแถวนั้น
เรียบร้อย
เอาไว้ล่อก็ได้ล่อล่อแบบทำให้มันมาตรวจ
มาแล้วตอนนี้
ทำทำจอดรถแถวนั้นก็ได้มาได้แบบว่าเฮ้ยสงสัยโมแต่ตามึงวิ่งวิ่งมาทางเดิมนะ
เอาเว้ย สายไฟสายไฟ ได้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อย ไปไปไปเต็มเต็มเต็มโอนมาโอนมา โอนไหนโอนโอนมาโมขับรถรอบไปก่อนขับรถรอบไปก่อน
เออ
ไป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  เฮ้ยโอนข้างหน้าเลยสัตว์
หมอ
ไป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 เออไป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  เออโม thank you เดี๋ยวเดี๋ยวหารเดี๋ยวหารเพื่อน เข้าเข้ามาในไอ้นี่ก็ได้เนี่ยโรงงานเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตรงไหนอะไรเออแล้วแต่แล้วแต่เออไปเลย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 เออ เอออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงเออเออเอาตรงไหนได้วะน่ะ
อากาศพอตรงเนี้ย
เออเออเออ ตรงนี้ก็พอแล้ว พอเลยวะ เออพอแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง แต่งตัวก่อน
เอ้ยมันมันมันยังไม่พ้นเลย เดี๋ยวเขาแต่งเสียงหมออยู่ใกล้ๆ
เอาไงอ่ะ
ให้โมรายงานดีกว่าโมเป็นหน่วยสเกลของเรา
โอ้โหกูไม่มีแรงขาไม่แข็งแรง
ตำรวจเขาค้นกูแล้วเขาก็เลิกค้นไปแล้วเขาวนไปที่เดิมแล้ว
มึงมึงไปที่อื่นเลยมึงไปที่อื่นเลย
จอดลุมกูสามคน
อ๋อเออเออมึงไปที่อื่นเลยมึงไปที่อื่นเลยถ้าถ้ามึง
นี่ละกูนี่ละ
มึงพ้นนะเออโอเคเอาไง
แล้วมันไปยังตำรวจตำรวจไปยัง
ไปแล้วมันวนวนไปที่จุดเกิดเหตุอะ
โอเคได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ขี่มา เจอพอดีเลย
เออเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่เข้าเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าวันหนึ่งฉันได้เข้าป่า
เนี่ย ไปทำอะไรกูปะเนี่ย
ฮะหันตัวมาได้แล้วระหว่างเรานะ
โอ้ยแทงกูอยาอยาอยา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตุดตุดตุดโอ้ยเก็บเก็บเจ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 ็บอยาอยาเออแผนนี้ work ว่ะ
เออแผ่นนี้ work ว่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวต้องแบ่งให้โมเดี๋ยวแบ่งให้โมเดี๋ยวแบ่งให้
โมต้อง โมต้องการเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
น่า มันน่าจะไปดัก กระหลาดหรือเปล่าตำรวจ
นั่นน่ะสิ
โมโมว่างไหมถ้าว่างขับรถไปดูให้หน่อย ตำรวจน่าจะไปดักที่กระหลาด
เอาของเลยไหมเอาเอาของให้โมเลยไปเลย
ไปไปไปดูกัน
เออเออเอาของให้โมเลยไหม
ดีกว่า เราได้โปร
เออเออเออโมอยู่ไหนโมอยู่ไหน
อยู่
มามาที่จุดพาวรถอะมาที่จุดพาวรถไป
เอาของให้โม
โอเคโอเคลงมาลงมา
หวังว่าตำรวจคงไม่ค้นโมต่อนะ
เออดี
เก็บได้อะไรอะรถเก็บได้รถก่อนได้
สิบ
เออเก็บไว้ในรถก่อนนะเก็บไว้ในรถเลย
เจอกันที่กลาดนะ
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ากระลาดก่อนเดี๋ยวเข้ากระลาดก่อน
เข้าไปดูกันเข้าไปดูกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปก่อนเดี๋ยวมึงค่อยมา พอดีเลย เอ้ยโอนี่จัง
สวัสดีพี่ สวัสดีพี่ชาย
เอาว่าไงน้องชาย
สวัสดีครับพี่ชายไม่มีเคสเหรอพี่ช่วงนี้
ใช่มันว่างอะน้องชาย
เห็นโมบอกตำรวจไปไปคุมอะไรต้องสามคนนะคืออะไรอ่ะไม่ต้องไปทำเพื่อนผมอย่างนั้น
อ่ามันอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงไง
อย่าทำโมโมโมเป็นคนดีครับ
เออไอ
เนี่ยไหนฝากไปนางโชว์พี่ชายนะ ให้รู้ว่าน้องรักสุดดื้อของพี่ชายน่ะมันดื้อแค่ไหน อย่าเลยอย่าอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลยไอ้เหี้ยเสียจริงเสียเสียตังค์จริง
เสียตังค์ดิสองร้อย
พี่ชายผมไปซ้ายได้ป่ะผมไปซ้ายเออไปไปขวาได้ป่ะแล้วก็ผมก็ไป
เออไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละกลับไปเลย
ไม่ต้องละ เหี้ยไฟ
เฮ้ย
ไฟแม่งแดงโคตร
ไม่ได้เอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก มันอันมันอันตรายกูว่าเลย
อย่ายูเทิร์นอย่างนี้
อะไรเนี่ยพี่ชาย
เทิร์นอย่างนี้ไม่ได้ครับมันไม่ใช่ที่ยูเทิร์น
มันไม่
ไม่ไปเป็นที่ยูเทิร์นมันมันมีเส้นอยู่พี่ชาย
มันไม่ใช่ที่ยูเทิร์น มันไม่ใช่ที่ยูเทิร์นที่ยูเทิร์น
มีเส้นเดี๋ยวไปดูผมได้มันมันมีลูกศรอยู่ลองไปดูกันไหม
ไม่ใช่ที่ยูเทิร์น
โอ้ไม่นะโอนี่จัง
อย่า
ลองลองไปดูมันมีลูกศรอยู่พี่ชาย
สองร้อย
ตักเตือนก่อน
สองร้อยสองร้อย
ตักเตือนเถอะพี่
เฮ้ยสองร้อย
ตักเตือนเถอะพี่ชายผมจะไม่รู้เรื่องเลย
มันมันมีลูกศรจริงๆพี่ชายลองมาดูดิอะลอง
ยี่สิบบาท ยี่สิบยี่สิบ
ปังยี่สิบยี่สิบผมก็ไม่มี
เอออ่ะ อ่ะให้เขาไปเถอะงั้นอ่ะจริงๆยี่สิบให้เขาไป
แต่มันมีลูกศรจริงๆพี่ต้องเข้ามาดูต้องลองมาดู
ระหว่างยี่สิบกับสองร้อยอ่ะเลือกเอา
ยี่สิบเอออ้น
สองบาทได้ไหม
ไป กูมอบแล้วเอ้ยเอาไปกูมอบแล้วงั้น ผมให้สิบเก้าบาทแล้วกัน
น้องชายพี่พูด
เอ้า
สิบเก้าบาทเถอะพี่ชาย
โมมาไว
โอ้โห
โมมาไวจัง
มันก็มันก็อยากต่อต่อเก้าบาทก็ยังให้
<laughs>
สุดยอด
ไปเป็นของ
นะ
ว่าแต่จะไปไหนเนี่ย
ผมจะกลับกะลาดเลยเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
โมมีรถอีกคันหนึ่งไหมโม
มีมีมี
เออเก็บไว้เก็บไว้
พันหนึ่งหนึ่งกิโล
เก็บไว้คันที่ไม่ใช้อ่ะ
อ่ะเก็บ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 อะไรนะ เก็บอะไรนะ
เก็บปลาหมึกแหละพี่เพราะว่าผมไปปลาหมึกมา
ปลาหมึก เออผมเอาปลาหมึกไปทำปิ่นโตอ่ะเดี๋ยว
ไปโปรเซสอย่างเดียวเลยตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
เริ่มเลย
เอาแล้วนะแน่ใจนะโอเค เอาละครับ เอาละครับมาสวยมาสวยโอเค เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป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 เลยไปเลยไปเลยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ดูกันนะตำรวจมาตรงไหน
เอาหมอมา
ไม่ทันวะอ้นไม่ทันวะ
เฮียมาอีกจุดหนึ่งวะ
ไม่ทันไม่ทันยังไงไม่ทัน ทันปะวะไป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 ดิ
ไปแล้ว
โอ้นี่จัง
จะพูดทำพี่อะไร มึงปลอมตัวอยู่เฮ้ย
กูลืมว่ะตัวตัว ก็ถ้าใจดีอ่ะ ถ้าใจดีอ่ะต้องให้ อ้น พากูลงจากรถว่ะ โอเคปะ
ตรงตรงไหนอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออไปซุ่ม ไปซุ่มมามันมีของลง
เออ
จะเหินแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
เออรถยังดีอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้โมมาโอเคปะเดี๋ยวให้โมมา
เดี๋ยวไปหนึ่งรอ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องมีสักทางหนึ่งมันต้องมีสักทางหนึ่ง มันต้องมีสักทางหนึ่งมันได้อยู่ได้อยู่ ชิบหายแล้ว
หาที่ลงให้มึงนะ
เออ
ปินจิบหายยางปินจิบหาย
โอ้ยางปิ้นเลยเอาเว้ย เออ เรื่อยๆได้อยู่เรื่อยๆได้อยู่
เต็มตัวเต็มตัว
เออ เพื่อนเอาให้รอดนะ รอดก็บ้าแล้ว รอดก็บ้าแล้ว รอดก็บ้าแล้วเนี่ย รอดก็บ้าแล้วทำไมมาส่งตรงนี้วะ ชิบหายรอดก็บ้าแล้วเนี่ย จริงๆ จะไม่รอดแล้วพี่ไม่ รอดไม่รอดไม่รอดแล้ว นอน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  นอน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  sleep อยู่ไหนวะ sleep อะ หา sleep ไม่เจอเฮียนอนตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้ว นี่นี่แอบแอบนอนนอนอยู่เนียนเนียนอยู่มั้งเนียนอยู่มั้ง
พัวพันกันวะ
เดี๋ยวก่อนนะผมต้อง ผมต้องไอ้นี่ก่อนเฮ้ยตำรวจเห็นตำรวจป่ะเห็นตำรวจไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ย นอนตรงนี้ได้อยู่ครับเนียนอยู่เนียนอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมปลอมตัวใช่ไหมแต่แม่งผมเผลอไปเรียกพี่ชายผมไงเออคือติดปากมากอ่ะคืออุ๊ยชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนนะผมต้องส่งไอ้นี่ไปให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวส่งไอ้นี่ไปก่อน เอ่อส่งข้อความก่อน <laughs> ตำรวจเพียบอะตอนนี้ผมยังได้ยินเสียงตำรวจอยู่เลยอะอ่าแล้วตอนนี้โหเมนฟิต อุ้ย
ไม่โดนอะไรใช่ไหมครับเนี่ย
เห็นเห็นไหมครับเมื่อกี้ หูไปต่อหน้าต่อตา <laughs> ตำรวจเพียบอะแถวเนี้ยจริงๆตำรวจเพียบอะเสียวเกมเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็เนียนนะตอนเนี้ย <laughs> โหเนียนมากอะคือตอนนี้ก็เป็นเวลานานมากแล้วนะครับ ตอนนี้นานมากอะคือตอนนี้นานจริงตอนนี้แบบถือว่านานมากครับก็ยัง ตำรวจยังไม่เจอผมนะแต่เอาจริงๆก็
เดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อนก็ได้ ลองทิ้งมั้ง
อ่ะโอเคโอเค
เดินวนอยู่แถวเนี้ยตอนนี้เสียงรถเงียบมากผมว่า น่าจะให้เพื่อนมารับได้นะครับตอนนี้น่าจะให้ เพื่อนมารับได้นะครับเดี๋ยวต้องลองดู นะฮะตอนนี้คือผมไม่อยากพูดอะผมกลัวแบบว่าสายวอลมันพันกันนะคือแบบ ผมพูดในวอลอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยวอลผมอะไปเข้าวอลตำรวจอะจบเลย
ได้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 
โหลไดีกูปะ
ได้ยิน
กูอยู่ข้างล่างมึงมามึงมาเอาของก่อนดิ แล้วแล้วมึงก็ไปยังไงดีวะมึงเข้ากระดาษไม่ได้เลยตอนนี้ใช่ปะ
เข้าเข้าได้กูเข้าไปแล้ว
อ๋อปลอดภัยใช่ไหมมึงจะไม่โดนตรวจใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยกูกลัววอลมันพันว่ะ
ใช่มันชอบพัน
ก็น่าจะเอาสายไฟให้เพื่อนถ้าเอาสายไฟเก็บเข้าที่ตัวได้เมื่อไหร่ถือว่า
ไม่หนัก
mission complete นะครับแต่ถ้า
โล่งหมด
แต่ถ้า แต่ถ้าสมมุติตำรวจจับผมได้อยู่ดีก็เท่ากับว่า mission fail เอางี้ดีกว่าถ้าของกลางเนี่ยสามารถเก็บเข้ารถผมได้
เฮ้ยตาไว้ไปเอาของอ่ะ
ก็ถือว่าโอเคเลย
ใช่ปะ
มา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 
เอ็ดอะ ของแล้วมันก็ปลอมตัวเลย ปลอมตัวกลับไปเป็นตาเพจเจมส์ตาเป็นตาคนเดิมตาเจ้าสัน
ไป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 โอนมารับโอนมารับโอนมารับให้โมไปให้โมไปก่อน
จี พี เอส จี พี เอส
มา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 
บ่อย
อะไรนะ
อ๋อรอดรอดได้ไงวะ
เฮียกูแม่ง ตอนแรกอะทรงทรงมันจะไม่รอดบอกเลย
โป่งใช่ไหม
แล้วกูต้องโดดลงมา
เป็นแผนโป่งยังในโป่งแล้วเหรอ
ฮะ โป่งแล้วโป่งแล้วเออเออ
โป่งยัง เอาลงเอาลงให้โมดิ เดี๋ยวโมอยู่นะ
กูกูโดดกูโดดกูโดดข้ามไปเลยได้ได้เลยปะ
เออคำเลยคำเลย
ไอ้สัตว์
เอซี อย่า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 แบบอันนี้มันอันนี้กันวะดูรับตาไป
เอ้ากูให้ใครอะ
ได้รับแล้วได้รับแล้ว
โอเคโอเค
โอเคคันนั้นน่ะ
โอเคไปไปไป
ใส่ของเดี๋ยวได้เอาเอาของให้โมไหม
แล้วกูแล้วกูกูโดดข้ามมาได้ปะน่ะ
ได้ได้
ได้ได้
เออ
กูเบิกรถกัน
โอ้โห mission complete ปะเนี่ยโอเคครับผมก็ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยนะครับ <laughs> ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยก็อาจจะเล่นแบบว่าเก่งๆแล้วก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยหนีการหนีแบบไม่ค่อยเป็นอาชีพสักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ยังเล่น จี ที เอ แบบว่ายังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยรู้ว่าเออในเมืองแบบในซอกเนี่ยมันแบบมันแอบตรงไหนได้อะไรได้ก็ก็ยังแบบยังไม่ค่อยรู้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มึงก็ต้องเอารถเข้ามาดิโหชิบหายกูต้องอ้อม
subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm